วันนี้พ่อแจ็คเอาหัวหมูไปไหว้หลวงปู่ปั้นหลวงปู่ชม เป็นพระคู่บ้านของชาวตำบลน้ำขุมนะคะอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยค่ะ ด้วยความที่บ้านเราอ่ะมาไหว้พระบ่อย นี่เลยค่ะ น้องพีเจน้องคนลูกชายคนเล็กค่ะ รู้ไปหมดคือรู้ว่าถ้าสมมติว่าเรามาไหว้พระแล้วอ่ะคือเขาจะต้องเสี่ยงเซียมซีเขาก็เลยไปหยิบมา ส่วนพ่อก็คือจะเตรียมของเตรียมหัวหมูจัดเรียงให้สวยงาม เพื่อที่จะได้นำมาถวายพระ คือนำมาไหว้พระว่างั้นเถอะค่ะ
อยู่ดีๆพี่
แล้วอยู่ดีๆ คือเอานี้มาให้ บอกว่าได้เลขนี้
สามครั้งครับอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนเห็นว่าเป็นเลขอะไรคะ
จับครั้งหนึ่ง
แต่แม่เห็นว่าเป็นเลข
จับครั้ง ครบสาม
18 นะคะ
เลขอะไร
ไหนลองช่วยกันดูสิคะ แต่มันจะไม่ค่อยโฟกัสเลย
อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ เอ๊ะไม่โฟกัส
ใช่ไหมคะ แม่เห็นเป็นเลข 18 นี่พ่อแจ็คก็ทำเสร็จแล้วเตรียมเรียบร้อย
เปิดเทอม
บ้านเราจะนับถือหลวงปู่ปั้นหลวงปู่ชม เราจะไปไหว้พระกันตลอดค่ะ หน้าที่จัดเตรียมของทุกอย่างก็จะยกให้เป็นหน้าที่ของคุณพ่อเลย คุณพ่อเขาจะคล่องมากกว่า ครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวบ้านๆค่ะ แต่แม่ก็มีหน้าที่คือจัดเรียงไว้ให้ ปอกผลไม้ให้ ส่วนคนนี้ก็ยังม่วนอยู่กับการเสี่ยงเซียมซี
เท่าไหร่นะตีเลยเนาะ อืม เจ็ดสีม่วง
อ๋อ อันนี้คือลาแล้วค่ะ ได้เวลาลาแล้ว เราก็จะเก็บของลา
ตอนนี้ได้เวลาลาแล้ว
พี่เจ
พีเจไม่ต้องครับลูก
อันทูบลูก
ไปนั่งก่อน
อันนี้ ลูกชายเห็นดอกไม้ไม่ได้เลยค่ะ เป็นคนที่ชอบดอกไม้มาก ชอบรำ คือพยายามจะขอดอกไม้กลับบ้านให้ได้อะ
พีเจ
คือชอบจริงๆไงช่วยกดติดตามให้
ไม่ได้ครับ
PLOYPREE Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ